เศรษฐีในครั้งพุทธกาลจ้างลูกไปฟังธรรมะพระพุทธเจ้าอ่าเดี๋ยวมีมาแล้ว นะ เราจ้างคนได้ต้องหลายแบบจ้างคนทำความดีจะไปเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมอืม เพราะเรารู้นี่คือความดี ใช่ไหมเนี่ย พอลูกทำเรื่อยๆลูกก็ชอบเองอ่ะ อาตมาเคยชวนคนสวนที่วัดเนี่ย มานั่งสมาธิโอ้ยเขาบ่นเขาอิดออดนะไม่อยากจะทำ พอทำไปสามสี่ห้าสัปดาห์ ชวนเมียมานั่งชวนลูกมานั่งพากันมาหมดทั้งครอบครัวเลยทีนี้เริ่มชอบแล้ว นะ ไอ้ของดีเนี่ยโยม แรกๆเนี่ยคนมันมองไม่เห็นนะ มันชอบยากนะ เวลาโยมจะเอาของดีไปให้เขารู้นะมันดีนะเนี่ยนะแต่คนมันไม่ค่อยรับเออมันแปลกนะ อย่างเงี้ย